สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องตัวเอง ผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ผมกลัวผีในห้องน้ำ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง เรื่องมันมีอยู่ว่า ตอนผมเด็กๆ เนี่ย ผมชอบดูเทเลทับบี้ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันนี้นะ เป็นเวอร์ชันนี้ต่างหาก ผมพูดจริงครับ นี่คือเวอร์ชันที่ผมชอบดูในตอนเด็ก แล้วผมชอบดูจนมันติดตาผมเลยนะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ย แม่เรียกไปอาบน้ำครับทุกคน ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ แต่ว่าอย่าลืมนะครับ ว่ามันยังติดตาผมอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ผมก็เดินไปอาบน้ำตามที่แม่บอกนะครับ แล้วก็ก่อนอาบน้ำผมก็ได้เล่นฟรีไฟร์นะครับ แล้วก็ผมเนี่ยก็รู้สึกกลัวห้องน้ำตัวเองมากเลยนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นห้องน้ำผมมันน่ากลัวจริงๆ นะครับทุกคน แล้วก็ตอนอาบน้ำเนี่ย มันจะมีตอนนึงนะที่ทุกคนน่าจะกลัวเหมือนผมนะครับ ก็คือตอนสระผม ใช่ ผมพูดจริงนะครับ ตอนสระผมน่ากลัวสุดแล้วนะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนนั้นเทเลทับบี้มันยังติดตาผมใช่ไหม แล้วแบบมันพุ่งขึ้นมาในตาผมเลยตอนนั้น ตอนที่ผมกำลังสระ ผมก็เลยแบบร้องตะโกนเลย ว้า แม่ถามว่า ร้องทำไม ผมก็แม่ง ตอนนั้นยังเด็กอยู่ ผมก็ตอบไปแบบมั่วๆ ผมก็ตอบไปว่า ผมเห็นผีครับ ตอนนั้นผมก็แบบวิ่งออกมาเลยนะครับ วิ่งออกมาจากห้องน้ำ แล้วก็แม่ง หน้าห้องน้ำผมมันจะมีโต๊ะอยู่อันนึงนะครับ แล้วผมเนี่ย หัวไปฟาดโต๊ะ โอ้โห แม่งโคตรจะเจ็บเลย ตอนนั้นทำให้แบบหัวกูปวด โคตรปวด ปวดไม่พอ แม่ง เทเลทับบี้ติดอยู่ในตากูอีก โอ้ แต่ละวันเนี่ยก็ต้องเจอเหี้ยอะไรเนี่ย แล้วก็ แต่ตอนนี้ผมไม่กลัวผีแล้วครับ เพราะอะไรรู้ไหม เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง รอ EP 2 นะครับ เจอกันคลิปหน้า EP 2 นี่คือคลิปแรกนะครับ ก็คือ EP ที่ 1 นะ ผมจะตั้งชื่อ EP ว่า EP ที่ 1 ส่งเรียว ส่งทันใจนะครับ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย